กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ ที่เราจะนำเสนอข้อมูลรายละเอียดที่น่าสนใจว่าทุกวันนี้บรรดามิจฉาชีพเขาใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียหลอกลวงพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง โดยวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security ซึ่งก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าวิธีการหรือกลโกงที่มิจฉาชีพใช้หลอกลวงเหยื่อให้โอนเงินให้กับพวกเขาเนี่ยเขาใช้วิธีการอย่างไร แล้วเราเองจะมีวิธีการป้องกันตนเองแบบไหนเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้สูงอายุไปติดตามข้อมูลรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
Cyber Security นี่คือเทคโนโลยี หรือกระบวนการต่างๆเนี่ยครับในการที่จะ ลดนะครับแล้วก็ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ของเรานะครับโดยที่ระบบต่างๆเนี่ย สำหรับ Cyber Security เนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับอันแรกก็คือ Network Security นะครับ Network Security เนี่ย เราจะเป็นการติดต่อกับโลกภายนอกเพราะฉะนั้นเราจะต้องป้องกันภัยคุกคามไม่ให้เข้ามาภายใน นะครับส่วนที่สองได้แก่ Application Security นะครับ Application Security คือการสอดส่องแล้วก็ดูแลแอปพลิเคชันของเราอัปเดตสม่ำเสมอเพื่อดูบุคคลแปลกปลอมไม่ให้เข้ามาในแอปพลิเคชันของเรา นะครับส่วนที่สามก็ได้แต่ Data Security นะครับเราจะต้อง หมั่นดูแล ระบบ Database ของเรานะครับเพื่อไม่ให้มีใครเข้ามาได้และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ Cloud มากเพราะฉะนั้น Cloud Security เนี่ยนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับแล้วเราจะต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆแล้วก็ดูแล Cloud Security นะครับอีกอันนึงนี่ที่เป็นของใหม่เนี่ยนะครับก็คือ ไอ โอ ที Security หรือ Internet of Things ปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ยต่อกับ network ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะมีสิ่งแปลกปลอมนะครับหรือภัยคุกคามจากคนที่ไม่ ประสงค์ดีกับระบบของเราเข้ามาได้ นะครับเป็นต้นว่าอย่างอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ป้องกันให้ดีเนี่ย เราอาจจะโดนปรับเปลี่ยนค่าต่างๆแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คนที่จำเป็นต้องใช้ Cyber Cyber Security ก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือองค์กรต่างๆนะครับ และส่วนที่สองก็คือประชาชนคนใช้งานอย่างพวกเรา ในส่วนขององค์กรเนี่ยนะครับ องค์กรจะต้องมีตั้งทีมทีมงานขึ้นมา เพื่อที่จะดูแล Cyber Security ในส่วนต่างๆนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามีทั้ง Network Application Data Cloud แล้วก็ ไอ โอ ที เพราะฉะนั้นจะต้องมีฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ทันสมัย ตลอดเวลานะครับ เหมือนกับ ตำรวจไล่จับโจรอย่างเงี้ยครับ มันจะต้องมีของใหม่ แต่ในส่วนของ พวกเรา นะครับ เราก็จะต้อง ระวัง ทุกๆอย่างนะครับ ที่เข้ามาหาตัวเราผ่านทาง สื่อต่างๆนะครับ เป็นต้นว่าคอมพิวเตอร์ ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไม่เปิดอีเมลที่พร่ำเพรื่อ นะครับ อีเมลถ้ามัน ดูแล้วน่าสงสัยเราก็ไม่ไม่ไม่เปิดนะครับ มือถือถ้าใครส่งข้อมูลต่างๆมาให้นะครับ เราคิดว่าไม่จำเป็นก็ไม่เปิด นะครับ โทรศัพท์ต่างๆที่เข้ามาหาเราเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราก็ ไม่ต้องรับนะครับเป็นเพราะนั้น สิ่งต่างๆรอบตัวเราถ้าเราเห็นผิดปกติหรือแปลก นะครับ เราก็ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกนั้นนะครับ แล้วเราก็จะต้องสิ่งสำคัญก็คือเมื่อเกิดแล้วเนี่ยเราต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น บริษัทต่างๆที่ เขาโทรมาหาเรานะครับ หรือว่าตำรวจหรือว่าหน่วยงานราชการ เพื่อให้เขาไปจัดการกับพวก ที่จะมารบกวนแล้วก็เป็นภัยคุกคามกับเราได้ครับ ครับก็แฮกเกอร์เนี่ยมันเข้ามาในทุกรูปแบบ นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วองค์กรเนี่ยเขาต้องมีงบลงทุน นะครับในการซื้อซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์เพื่อมาช่วยที่จะป้องกันระบบต่างๆนะครับ Data ต่างๆเนี่ยบางทีเราก็นึกว่าไม่ไม่มีความสำคัญ แต่จริงๆแล้วมีความสำคัญทั้งหมดเลย เช่นเรื่องของการเงิน นะครับ เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ นะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยมีมีผลทั้งนั้นรวมถึงข้อมูลแล้วก็ความลับทางการค้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรต้องลงทุน นะครับ เพื่อที่จะปกป้องทรัพย์สินอันนี้ สิ่งที่สามารถแนะนำได้นะครับ ก็คือสังเกตความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระบบที่เราใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ มือถือ iPad นะครับ ถ้ามีอะไรที่ ผิดปกตินะครับ อันนี้เราจะต้อง พึงระวังไว้ นะครับ ที่สำคัญก็คือว่า เวลามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบทำ เป็นต้นว่าเขาบอกให้รีบโอนเงิน เราจะโอนเงินทันทีเลยนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็ ถึงจะทำนะครับและส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราจะต้องแจ้งหน่วยงานต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่แจ้งหน่วยงานเนี่ย มันจะทำให้ และมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ย นะครับ เหิมเกริมนะครับแล้วก็ทำกับคนอื่นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยในการที่จะป้องกันมิจฉาชีพก็คือเราจะต้องมีสติ คิดถึงเหตุถึงผล นะครับแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่ถูกต้องครับ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ